สวัสดีครับพามาชมตลาดโซน มะม่วงนะฮะ นี่เลยดูกันยาวๆ เริ่มต้นตั้งแต่5 บาท ลูกนะ ลูก5 บาท6 บาทนะ7 บาท8 บาท มีหลายยี่ห้อ มีเขียวเสวยมี เขียวสวย แรดไม่แรดนะฮะ5 บาท7 บาท 10 บาท ว่าราคาดี นี่จะเป็นตลาดมะม่วงหมดเลยนะ ก็สวยๆเลยจ้ะ เขียวสามรส มันเขาจะ ไม่แบ่งขายนะเขาจะขายเป็นตะกร้าตะกร้า นี่เลยสวยๆเลย นี่จะเป็นมะม่วงล้วนๆนะ เขาเรียกอะไรเนี่ย น่ากินมาก หอมหอม น่าจะลูก15 บาทนะ พี่น้องเนาะ อันนี้ลูกละ7 บาท อันนี้ลูกละ20
20 บาทเลยจ้า
จ้า แม่ค้าบอกว่า20 บาทนะครับ
บาทเลยค่ะ บาท
ครับจะมีทั้งซอยเลยนะฮะพี่น้อง ม่วงล้วนๆเลย 10 บาท20 บาท ถ้าไม่สวยหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ5 บาท โอ้เขาเรียกขนก ขนกเขียว ศรีวิชัย ก็มีนะฮะนี่5 บาท7 บาท ไปกันเลย น่าจะสุดตรงนี้ นะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าตะกร้านะ ก็มีทั้งตลอดซอยเลยนะครับ พาไปชมให้ทั่วเลยนะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นโซนมะม่วงล้วนๆเลย ม่วง แก้วครับโอ้ลูกโตๆนี่5 บาท ฝั่งนี้ก็5 บาท ต้นที่ลูกละ5 บาท ตะกร้าก็150 200 บาท อันนี้4 ลูก 30เหมา50 บาท